สวัสดีครับ ผมจะพูดถึง layerslider นะครับ ซึ่งเป็นแบนเนอร์เป็น slider ที่ดังที่สุดเป็นอันดับ top top ของ ThemeForest นะครับ slider ของ ThemeForest จะมีดังอยู่ สอง ตัวนะครับ คือ layerslider กับ Revolution Slider นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้จะเป็นอันดับต้นๆ ที่คนใช้ในการสร้างธีมใน ThemeForest นะครับ แล้วก็มีราคาที่แค่ สิบแปด ดอลนะครับ แล้วก็มีคนซื้อไปกว่าหมื่นกว่าพันหมื่นแปดพันกว่าเซลล์แล้ว ก็ราวๆน่าจะเกิน ห้า ล้านขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าเราเลือก Live Preview นะครับ แล้วเกิดดูเนี่ย มันก็จะเป็นตัวเนี้ย layerslider เนี่ยออกมาถึงเวอร์ชันห้า แล้วนะครับ ซึ่งมีธีมคอนเซปต์ดีไซน์ที่อิงของ iOS ด้วยนะครับ สังเกตการใช้เส้นของเขาการใช้ฟอนต์ของเขานะครับ ธีมเนี้ยเอ่อ layerslider เนี่ยมันจะมี transition ที่เยอะมากนะครับ ถ้าลองเล่น transition เนี่ยเอาวางไปข้างบนเนี่ยนะครับ ภาพด้านบนจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะทำการคลิกนี่ครับ มันจะอยู่ด้านหลังนะครับ sliding จาก bottom คือด้านล่างนะครับ sliding จากด้านบนนะครับ cross fade นะครับ คือ fade นะครับเห็นนะสังเกตนะครับ สังเกตภาพด้านหลังนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกสไลด์ คือเขาคุยว่า transition ของเขามีมากกว่า สองร้อย เลยนะ ถึงแม้จะเป็นแบบอ่า carousel นะครับ เลื่อน หรือว่าจะเป็น ซี เอส แบบ สาม ดี อย่างเงี้ย โอ้โห เลื่อนได้ขนาดนี้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้คือ transition ของเขา คือ transition ของเขาเนี่ยเขาจะใช้ JavaScript ช่วยในการควบคุม เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ ซี เอส ให้เป็นไปตามต้องการนะครับ ที่ตามที่เขา control และเขียนโปรแกรมมาไว้นะครับอันเรื่องของ skin นะครับ skin ก็คือรูปร่างหน้าตาของ interface ของมันเนี่ยแหละครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือ V เวอร์ชันห้า skin นะครับ ถ้าเราเลือกเป็นเวอร์ชันอื่น มันก็จะมีให้เห็นหลายแบบ เรากดเลือก skin มันก็จะทำการ refresh แล้วก็เปลี่ยน skin ให้เรานะครับ แล้วก็เลือก skin ได้ แล้วเราก็ปรับแต่ง skin ของมันได้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเปลี่ยน skin หน้าตาของมันไปละนะครับ thumbnail นะครับ thumbnail ก็คือเรื่องของ bullet thumbnail ก็คือ navigator ก็คือพวกนี้ครับ controller ซ้ายขวา แล้วก็พวกที่เป็น bullet ตัวนี้แล้วก็มี thumbnail มานี่คือเรื่องของ thumbnail controller นะครับ นี่คือ แล้วก็สิ่งที่สำคัญของ layerslider นี่ก็คือว่ามันจะรองรับแบบ responsive ด้วยนะครับ responsive ด้วยสิ่งสำคัญ แล้วก็สิ่งที่เอ่อ banner รุ่นใหม่ๆใช้นะครับ และจำเป็นต้องใช้ก็คือว่าเรื่องของ lazy loading image ก็คือว่าถ้าเกิดเราใช้ skip banner เก่าๆ ที่มีการโหลดภาพมาหมดก่อนแล้วค่อยแสดงผลนะครับ จะทำให้หน้าเว็บเราดูช้าทันที แต่ถ้า lazy loading image จะช่วยในการที่โหลดแล้วแล้วก็เล่นโหลดมาแล้วก็เล่นนะครับ จะทำให้ interface หรือว่าหน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยดูมีการทำงานที่เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องโหลดภาพทั้งหมดนะครับ ช่วยในเรื่องของ SEO แล้วก็ฟังก์ชันอื่นอีกมากมายที่เขาจะอธิบายใน layerslider ของเขานะครับเอาผมมาดูเรื่องของ interface ของเขาเลยดีกว่าถ้าเราซื้อ plugin ของมาแล้วเนี่ย import เข้า WordPress นะครับ interface ของ layerslider คือประมาณนี้แหละครับ มี slide setting นะครับในเรื่องของการจัดหน้า layout ความกว้างความสูง การรองรับ responsive นะครับ max width เท่าไหร่นะครับ เรื่องของ slide show นะครับ การปรับแต่งโดยรวมนะครับ ว่าเริ่มต้น slide show ไหม pause mouse over ไหมนะครับ เริ่มเล่นเท่าไหร่ การใช้คีย์บอร์ดควบคุมได้ไหม มีการ loop ไหมนะครับ หน้าตาต่างๆ เลือกเวอร์ชัน background สี color นะครับ navigation navigator area นะครับ เรื่องของปุ่ม control ซ้ายขวาหน้าหลัง เอาเมาส์ไปวาง thumbnail นะครับ แล้วก็วิดีโอในการแสดงผลเป็นยังไงนะครับ อื่นๆนะครับ เรื่องของสไลด์เนี่ย สไลด์เขาทำได้ง่ายนะครับ interface ของ layerslider ผมชอบมาก เพราะว่าเขาทำได้ง่ายอ่ะสมมติว่าผมไปที่สไลด์แรกนะครับ สมมติเตรียมการเปลี่ยนภาพนะครับ เลือกภาพที่ต้องการนะครับ insert เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีภาพมาละ ขั้นต่อไปก็เลือก transition เนี่ย transition เขาเยอะมากเลยนะครับ เอาเมาส์ไปวางนะครับ มันก็จะแสดง transition แบบ sample ออกมานะครับ รอมันเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะ fading อะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็เลือก transition ของเราได้นะครับ อ่า เป็นการ test ให้เราดูนะครับ โอเค คราวนี้เมื่อเรื่องของ delay นะครับ ว่าใช้เวลาเล่นเท่าไหร่ เอาเมาส์ไปวางปุ๊บมันจะขึ้นอธิบายมาว่า time shift คืออะไร transition คืออะไร ลิงก์ไปตาม ลิงก์ไปเว็บไซต์นอกยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ ตั้ง ไอ ดี ได้ครับ ใส่ฟอนต์อะไรเพิ่มได้นะครับ ใส่ text ใส่ฟอนต์อะไรเพิ่มได้ heading S อ่า ใส่ฟอนต์อะไรเพิ่มได้นะครับ พอกด enter เพิ่มไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี text มาให้ละ เห็นไหมครับ อ่า ขยับได้อะไรได้นะครับ เราปรับเปลี่ยนสไตล์ใส่ background อะไรต่างๆ เนี่ยได้นะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะมีให้ละ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่แอนิเมชันอะไรต่างๆ เข้าไปได้นะครับ ปรับสไตล์ ปรับลิงก์ ปรับ transition อะไรต่างๆ นะครับ เลือก easing ในรูปแบบต่างๆ ที่มีอยู่เยอะมากนะครับ ในการ แล้วก็กด enter preview ได้ เมื่อจบสไลด์หนึ่งมันก็จะไปเป็นสไลด์สองโดยอัตโนมัตินะครับ ผมสร้างสไลด์สองเป็นภาพเป็นภาพธรรมดาเอง แล้วก็มีการ fade เลือกแอนิเมชันต่างๆ นะครับ เป็นการ preview โดยที่ผ่านหน้าตาของ plugin ของมันเรียบร้อยเลย ซึ่งคนเขียนเขียนไว้เก่งมากนะครับ อ่าแล้วก็มี animation timeline เนี่ยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้มันก็จะมีshortcode ที่เราจะไปใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับคอนเทนต์ต่างๆครับ ทั้งวิดีโอภาพนะครับ เรื่องของ transition ตำแหน่งในเรื่องของการ animation เรื่องของ fade transition in transition out นะครับ easing ต่างๆนะครับ การใส่ layer เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น image text emote แล้วก็คำสั่งต่างๆ transition link style นะครับ attribute ซึ่งมีรายละเอียดอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนสอนต่อไปในส่วนของ ดี วี ดี ที่ผมจะสอนในหลักสูตรของ ดับเบิลยู พี หนึ่งศูนย์สอง อยู่แล้วนะครับ อยู่ในส่วนของวิธีสร้างสไลด์สวยงามอย่างมืออาชีพอย่าง layerslider ซึ่งอยู่ในหลักสูตรตัวนี้อยู่นะครับ ซึ่งคอร์สตัวนี้ผมจะแถมลิขสิทธิ์ สิบแปด ดอลลาร์ต่อไซต์ให้เลยนะครับ แล้วก็ไปใช้ฟรีถูกลิขสิทธิ์ด้วย ซึ่งตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้นะครับสำหรับคนที่อยากจะสร้างธีม หรือว่าคนที่อยากจะทำธีมให้ลูกค้า แล้วตัวนี้มีราคาแค่ สิบแปด ดอลลาร์ แล้วก็ถูกมากนะครับ การปรับแต่งทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นสูงนะครับ แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อได้นะครับสำหรับ developer developer ที่อยากจะใช้พัฒนาต่อ หรือว่าแม้แต่มีฟังก์ชัน เอ พี ไอ ที่ช่วยในการพัฒนานะครับ ซึ่งเขาก็คุยเอาไว้ใน เอ พี ไอ Demo นะครับ ตัวนี้ว่าเขาสามารถมี เอ พี ไอ ด้วยนะนะครับ ลองอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ศึกษาเรื่องการใช้งานของ Plugin ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีค่อนข้างที่จะใช้งานอย่างแพร่หลายและเป็นอันดับต้นๆของ Theme Forest นะครับ แล้วก็มีผู้พัฒนารองรับให้มันรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ และอุปกรณ์ใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ เรียนรู้ครั้งเดียวเพื่อใช้ต่อยอดในอนาคตได้นะครับสำหรับวันนี้ Layer Slider ห้า สั้นๆ ง่ายๆนะครับ ในโอกาสต่อไปผมจะอธิบายการใช้งานที่มากขึ้นและเยอะขึ้นในโอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ